สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำ ต้มยำ ปลากดนะครับผมปลากด ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็ ตำพริกก่อนนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็ใบมะขามอ่อนต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่ปลากดลงไป ห้ามคนนะครับจังหวะนี้ห้ามคนเด็ดขาดนะครับผม แล้วก็รอรอนะรอปลาสุกนะครับผม ปลาสุก ตอนนี้ก็ช่วงปลาสุกเสร็จเราก็ใส่น้ำปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้ามันจะเพิ่มความนัวความละมุนความอร่อยในลิ้นของเรานะครับผม อ่าเราก็จะมีการใส่เกลือไปด้วยนิดนึงนะครับผมอันนี้จะเป็นผงนัวนะฮะ ผงนัวก็ใส่หลายแซ่บหลายนะครับผม ก็จะเป็นผงนัว ก็จะเพิ่มความจี๊ดจ๊าดหน่อยก็ใส่พริกนะครับลูกโดดไปสักหน่อยนึงฮะ ตอนนี้ก็ปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วก็ชิมก็ ใช้ได้สุดยอด ปรุง ก็เสร็จปุ๊บก็ใส่ อ่า ชีฝรั่งนะครับผม จบจากชีฝรั่งเสร็จก็ตักใส่ชามนะครับพร้อมรับประทานนะฮะ รับประทานพร้อมกับแกล้มนะครับ ก็ ดูไข่ดูไข่นะไข่ปลากดนะไข่ปลากดมันจะมีความมันความอร่อยของมันในตัวอยู่แล้วนะครับผม นะดูครับมันน่ากินขนาดไหนนะฮะ อ่าดูมาตักเป็นคำมาเลยนะครับผม มา แล้วเราก็จะทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่ มะนาวมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็มาราดใส่กับตัวปลานะฮะ เป็นไง อื้อหือน่ากินซะเหลือเกินเนื้อขาวจั๊วะกินร้อนๆนะครับผม ยัดเข้าปากดูดูหน้าคนทำนี่ครับงับเป็นไง อร่อย ตบด้วยเบียร์เย็นๆนะฮะชุ่มฉ่ำคอเหลือเกิน น่ากินนะครับ ลองทำดูนะครับทุกท่านนะครับผม อร่อยนะครับต้มยำปลากดใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ